ช่วง Q&A เรื่องวัคซีนโรคมือเท้าปาก
ทำไมต้องฉีดวัคซีนโรคมือเท้าปาก
ช่วยป้องกันโรคมือเท้าปากได้เฉพาะเชื้อ EV71 สายพันธุ์รุนแรงนะคะ
ควรฉีดตอนอายุเท่าไหร่
แนะนำสำหรับน้องๆ อายุ 6 เดือนถึง 5 ปีค่ะ
ฉีดจำนวนกี่เข็ม
น้องๆ ต้องได้รับวัคซีน 2 เข็มนะคะ แต่ละเข็มห่างกัน 1 เดือนค่ะ
เคยป่วยเป็นโรคมือเท้าปากแล้วฉีดได้ไหม
หากไม่มีการยืนยันว่าป่วยจากสายพันธุ์ EV71 ควรได้รับวัคซีนนะคะ เพราะมีโอกาสติดเชื้อและมีภาวะแทรกซ้อนได้ค่ะ
อายุ 6 ปีขึ้นไป ฉีดวัคซีนมือเท้าปากได้หรือไม่
จากการศึกษาในกลุ่มอายุ 6 ปีขึ้นไป ส่วนใหญ่พบว่าเคยติดเชื้อแล้ว จึงไม่มีคำแนะนำว่าต้องฉีดนะคะ เนื่องจากการติดเชื้อไวรัส EV71 ส่วนมากพบในเด็กเล็กค่ะ
ด้วยความห่วงใย โรงพยาบาลปอแพทย์